วันนี้เราจะมาทำน้ำลำไยกันค่ะ ลำไยหอมๆหวานๆนะคะ เหมาะสำหรับ ครอบครัวที่จะทำไว้ทานในช่วงหน้าร้อนนะคะ คุณสมบัติของน้ำลำไยนะคะ ในลำไยเนี่ยมีส่วนช่วยบำรุงเลือดนะคะ ลดความดันโลหิตสูง แก้อ่อนเพลียง่าย ลดอาการวิงเวียนศีรษะ ในลำไยมีธาตุทองแดงสูงนะคะ ทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้มากขึ้นนะคะ จึงเหมาะสำหรับสตรีหลังคลอดค่ะ ทำให้ร่างกายมีพลังงานนะคะ นอกจากนั้นลำไยยังเป็นแหล่งของวิตามิน บี สิบสอง ที่มีหน้าที่บำรุงประสาทบำรุงสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ช่วยบำรุงประสาทตานะคะ มีเกลือแร่สูง โดยเฉพาะทองแดงสังกะสีและแมงกานีสนะคะ ช่วยลดอาการนอนไม่หลับค่ะ ถ้านำลำไยอบแห้งนะคะ ไปตำกับโสมนะคะ จะช่วยรักษาโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มของผู้สูงอายุได้นะคะ ที่สำคัญคือลำไยเองนะคะ มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งสารก่อมะเร็งค่ะ หรือลดอนุมูลอิสระในเม็ดเลือดขาวนะคะ จึงมีความสำคัญมากๆนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคนจีนเขาใช้ลำไยนะคะ โดยเฉพาะลำไยอบแห้งเนี่ยไปผสมทำยาจีนนะคะ ลักษณะลำไยที่ดีนะคะ หลังอบแห้งแล้วต้องมีเม็ดสีน้ำตาลแดงนะคะ ถึงจะ เวลาต้มมาแล้วถึงจะอร่อยค่ะ เรามาทำน้ำลำไย ทานกันดีกว่านะคะ ในหน้าร้อนแบบนี้ค่ะ วัตถุดิบของเราก็ไม่มากนะคะ มีลำไยอบแห้งนำไปล้างก่อนนะคะ ประมาณสามน้ำค่ะ เอาเศษดำๆออกให้หมดนะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใบเตยค่ะ ใบเตยได้ใช้ประมาณสองใบนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราใช้ลำไยครึ่งถ้วยนะคะ นะคะ เลือกสีออกน้ำตาลอมแดงแบบนี้ค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ เอาเศษสีดำๆออกให้หมดเลยค่ะ ประมาณสามน้ำนะคะ แล้วก็ นำมาสะเด็ดน้ำค่ะ ใส่น้ำใส่หม้อเลยค่ะ ลำไยใส่ลงไปค่ะ ปิดฝานะคะ รอน้ำเดือดค่ะ ส่วนใบเตยนะคะ เราก็มัดเป็นแบบนี้ค่ะ มัดเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีกค่ะ เวลาต้มมากลิ่นของใบเตยจะได้ออกมา มากที่สุดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ค่ะ มัดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ใบเตยลักษณะนี้นะคะ ที่เราพร้อมรอน้ำเดือด เดี๋ยวเราจะลงหม้อค่ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ เราก็เอา ใบเตยใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บอีกค่ะหนึ่งช้อน เราจะหรี่ไฟลงนะคะ นะคะ แล้วต้มต่อไปค่ะ ให้ลำไยสุกค่ะ เม็ดลำไยของเราเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ต้องต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังออกสีเหลืองทองสวยค่ะ หอมมากเลยนะคะ ต้มต่อไปค่ะ จนลำไย มีลักษณะเป็นลูกใหญ่ๆนะคะ ลอยขึ้นมาค่ะ ถึงจะได้ที่นะคะ ป้าอินเคยลองใช้นะคะ ต้มแต่ใส่แต่ลำไยอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่ใบเตย รสชาติมันออกจะแหลมๆนะคะ พอเราใส่ใบเตยลงไปเนี่ยทำให้รสชาติของน้ำลำไยของเรากลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เราต้มน้ำลำไยต่อจนน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ นะคะ จะได้ น้ำลำไยมีลักษณะเนี่ยสีเหลืองทองอย่างเงี้ยสวยค่ะ และหอมด้วยนะคะ รอให้มันเย็นค่ะ น้ำลำไยของเราก็เย็นแล้วนะคะ เราก็สามารถจะ นำไป เทใส่แก้วไปดื่มได้เลยนะคะ ได้เวลาตัก น้ำลำไยใส่แก้วพร้อมดื่มนะคะ ใครที่ชอบหวานนะคะ ก็สามารถจะเติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ ส่วนท่านที่ เป็น เบาหวานนะคะ ป่วยเป็นเบาหวานเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ ก็ต้ม ลำไยกับน้ำก็เพียงพอนะคะ ความหวานของลำไยที่ออกมาจาก น้ำลำไยนี่ก็ มีรสหวานบ้างนะคะ ก็ทำให้ปลอดภัยสำหรับคนที่ป่วยเป็นเบาหวานค่ะ เราจะใส่ ลูกลำไยนะคะ แล้วก็ น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เราก็จะได้ น้ำดื่มคือน้ำลำไยที่สะอาดปลอดภัยสำหรับครอบครัวเราค่ะ น่าทานไหมคะ น้ำลำไยหอมๆอร่อยๆนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ ทำได้ไม่ยากนะคะ ทานกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ สำหรับใครที่ชอบหวานนะคะ ก็สามารถจะเติมน้ำตาลเข้าไปได้ค่ะ